พบกันอีกครั้ง <coughs> วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปด นาทีนะครับ แอดมินก็จะเข้ามาคุยถึงเรื่องคริปโตเคอเรนซีในส่วนของพอร์ตของแอดมินเองไม่เกี่ยวกับใครนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องดอกเบี้ยที่ได้ประจำวันจากโปรแกรม ZipLock ซึ่งเป็นการเอาเงินคริปโตเคอเรนซีในตระกูลที่กระดาน ZipMex กำหนดเนี่ยไปฝากแล้วเขาก็จะให้ดอกเบี้ยนะครับตระกูล ZipMex ที่โทษทีเงินในตระกูล digital currency ที่ฝากแล้วได้ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีอยู่หกอันนะครับ เห็นไหมมีดังนี้นะ ตัวแรกก็คือ Bitcoin นะครับ บี ที ซี สีเหลืองตัวบน ตัวที่สองถัดมาก็คือ ZipMex Token ซึ่งเป็นคริปโตเคอเรนซีที่อยู่ที่มีขายเฉพาะกระดาน ZipMex เท่านั้นนะ อีกตัวตัวที่สามก็คือ Ethereum ตัวที่สี่คือ Litecoin ตัวที่ห้าคือ Tether ยู เอส ดี หรือว่า ยู เอส ดี ที ตัวที่หกก็คือ ยู เอส ดี Coin อันนี้ผมจะพูดซ้ำบ่อยนะอืมเอาว่าเข้าใจตรงกัน ทีนี้มาดูแท็บด้านล่างนะครับ มันจะมีหน้าหลักตลาดกระเป๋าสตางค์ข้อมูลส่วนตัว เราก็คลิกที่กระเป๋าสตางค์คราวนี้มันจะมีแอดมินเหลือเงินอยู่ในตลาด Trade Wallet แค่ สองร้อย บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ ส่วน Z Wallet ก็คือเป็นที่เราฝากเงิน Trade Wallet เนี่ยที่เราสามารถซื้อขายเงินได้ Z Wallet เนี่ยคือการเราย้ายจาก Trade Wallet เข้ามาอยู่ใน Z Wallet แล้วเลือกว่าเราจะใช้โปรแกรม ZipUp หรือ ZipLock นะครับ แต่ว่าแอดเนี่ยเลือกโปรแกรม ZipLock หมดเลย เราก็เข้าไปดูใน Z Wallet อ่ะ สังเกตดูนะครับ เขาบอกว่าอ่าไล่ดูนะ ทีละบรรทัดทีละบรรทัด ดูใต้คำว่าโอนเนี่ย หาคำว่าคงเหลือเจอใช่ไหมครับ บอกว่าคงเหลือ สี่ บาท <coughs> ตอนนี้เหลือ สี่ บาทถ้วนแล้วตะกี้เป็น สี่ บาท หนึ่ง สตางค์อ่ะตอนนี้ราคาก็ลดลงอีก ที่ราคามันลดเนี่ยเป็นเพราะว่าค่าเงินที่เหลือมันเหลือเป็นเงินคริปโตนะครับ ไม่ได้เหลือเป็นเงินบาท เหลืออยู่ สี่ บาท ทีนี้แอดจะให้เข้าไปดูว่ามัน สี่ บาทตะกี้เนี่ยมันได้มาจากไหน แล้วก็เข้าไปดูใน Ethereum Ethereum บอกว่า ตอนเนี้ยดูที่มุมมุมซ้ายมือล่างนะครับไม่อ่าแต่ว่าไม่ใช่คำว่าซื้อนะ เหนือคำว่าซื้อ มันจะมีคำว่าคงเหลือ สามจุดสองสาม บาท แอดมินได้ดอกเบี้ยจากการนำ Ethereum ไปฝาก เป็นมูลค่า สามจุดสองสาม บาท แต่จริงๆเขาจ่ายดอกเป็น Ethereum นะครับ ก็คือตัวล่างสุดเนี่ย แอดได้ดอกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สองสี่เก้า Ethereum น้อยมาก แต่ถ้าตีเป็นเงินบาทแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละ แล้วอีกส่วนหนึ่งได้มาจากไหน แอดได้มาจากตัวนี้ครับ ZMT เห็นไหมแอดแอดมินฝาก ZMT อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท คือค่าวันนี้ค่าเงิน ZMT วิ่ง <coughs> วิ่งขึ้นมาสูงมาก ตอนซื้อนี่แอดซื้อไว้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ งอกมา หกร้อย บาท อ่า ทีนี้ดูตำแหน่งเดิม ตำแหน่งคงเหลือเห็นไหม ZMT ของแอดเนี่ยคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์แหละ <coughs> แต่ถ้าเขาจ่ายดอกจริงเขาจ่ายเป็นเงิน ZMT ก็คือตัวล่าง จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดแปดห้าศูนย์หกแปด ZMT ครับ โอเคไหม อันนี้คือดอกที่แอดได้ทุกวัน คราวนี้แอดก็จะกลับไปเพื่อทำการล็อกซ้ำนะครับ มาที่หน้าแรกก็คือที่หน้าหลัก อืม มาที่หน้าแรกที่หน้าหลัก เราก็เข้าไปในโปรแกรม ZipLock บนสุดของจอ คลิกเลย มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แอดเลื่อนให้มันมาอยู่บนสุด อ่า ทีนี้มาดู ดูนะครับ ดูที่ Z Wallet ตัวนี้ ตัวเหนือคำว่าล็อกนะ เห็นไหม มันจะบอกว่า ZipMex Token ของแอดเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดแปดห้าศูนย์หกแปด แอดก็คลิกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุจำนวน และแอดก็คลิกที่ล็อก อันนี้คือเราเอาดอกเบี้ยมาล็อกซ้ำนะครับ คราวนี้ก็ไล่ scroll เลื่อนขึ้น Bitcoin แอดไม่มีฝากไว้ มันก็เลยไม่เหลือ ไม่มีดอกเบี้ยให้ มาถึง Ethereum นะครับ พระเอกของเรา เห็นไหมจำนวน Ethereum ที่เหลือก็จะ ศูนย์จุดศูนย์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 สองสี่เก้าศูนย์ แอดก็เลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล็อกซ้ำ อ่า อันนี้ก็คือดอกเบี้ยทั้งหมดที่ได้วันนี้ เราก็ล็อกไปอีก สี่สิบห้า วันละครับ ทีนี้เรามาดูผลงานของเราที่ล็อกไปวันนี้มันจะไปปรากฏตรงนี้นะครับ เข้ามาใน ZipLock อีกทีหนึ่ง แล้วมาที่ประวัติ โอเค เห็นไหมครับ ประวัติการล็อก วันนี้คือวันที่ สิบเก้า เวลาทุ่ม ห้าสิบสอง นาที แอดมินก็ตามล็อกไป ดอกเบี้ยทั้ง Ethereum ทั้ง อ่า ZipMex Token นะ กว่าจะปลดล็อกได้นับไปอีก สี่สิบห้า วันก็จะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย ถ้านับเป็นคศก็คือ สองศูนย์สองสอง ครับ โอเค เห็นไหม ชัดเจนนะ อืม วันนี้เมื่อตอนกลางวันแอดไปซื้อเหรียญใน ZipMex Token มาเพิ่มนะ สิบ บาทมันได้อยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็ล็อกเหมือนกัน นะ อันนี้ทีนี้เราไปดูราคา เราไปดูราคา Ethereum กันนะครับ ไปที่ตลาด แล้วก็เข้ามาที่ Ethereum ข่าวดีก็คือ Ethereum ขึ้นได้แค่วันเดียว วันนี้ร่วงอีกแล้วครับ เหลือ สองจุด เอ่อ โทษที เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะ ต่อหนึ่ง Ethereum หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท อ่ะ เปลี่ยนอีกแล้ว แอดยังอ่านไม่จบเลย วิ่งขึ้นวิ่งลง อ่ะ ทีนี้เรามาดูดูกราฟกันนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนแปลงขนาดไหน วันนี้วันแห่งการลงจริงๆ เดี๋ยวนะครับ ทำให้กราฟแคบเข้า แล้วก็เปลี่ยนจาก สิบห้า นาทีให้เป็น สี่ ชั่วโมงแล้วกัน กราฟจะดูง่ายหน่อย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้ ดูยากแฮะ <laughs> เอาใหม่ อ่ะ ดูเป็นหนึ่งนาทีก็จะดูยากหนักไปอีก แต่ว่าต้องย่อกราฟให้มาอยู่ใกล้ๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟของวันนี้กันนะครับ อันนี้คือมันจะสองทุ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวแอดก็บีบกราฟกราฟให้แคบเข้าแคบเข้า แคบสุดได้เท่านี้แหละครับ ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกามาเนี่ย อืม อันนี้ก็คือช่วงขาลง ลงมาตั้งแต่ช่วง สิบสองนาฬิกาเนาะ จนมาถึง สิบห้านาฬิกาก็ทำท่าจะขึ้นไปนิดหน่อย แล้วก็มาลงอีกครั้งตอน สิบแปดนาฬิกา ตอน สิบแปดนาฬิกานี่ลงเยอะเลยนะ เดี๋ยวดูให้นะครับว่าลงถึงเท่าไหร่ อืม เหลือประมาณนี่แหละ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสาม บาทจุดเก้าสิบสาม สตางค์ ครับ หนึ่ง อีเทเรียมเหลือเท่านี้เอง วันนี้ล่ะ วันนี้ดูค่าสูงสุดที่เขาทำได้นะ เก้านาฬิกาก็ยังแพงอยู่เลยนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย หกนาฬิกา สี่นาฬิกา อ่า สี่นาฬิกาของวันนี้ อืม ราคาก็ยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน อีเทเรียม โทษทีนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทต่อหนึ่ง อีเทเรียม เกือบๆนะ เฉียดๆ ค่าจริงๆมันจะอยู่ที่ เท่าไหร่เนาะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าสิบเก้า สตางค์ ต้องอ่านว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่ง อีเทเรียม ครับ แล้วราคาก็กระโจนลงมา แอดว่ามีหวังได้เห็น อีเทเรียมราคาอยู่ที่แสนสองกว่าๆอีกแล้วครับ งานนี้สบายใจได้ สำหรับคนรัก อีเทเรียม เตรียมเงินดักซื้อได้เลย อ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดี